สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่uza14 กับสปอยหนังโคตรโม้วันนี้ผมมีหนังของจอมยุทธกระบี่ปราบมารกับหน่วยพิฆาตอสูรเวอร์ชั่นจีน หรือจะเรียกว่า The Witcher ดี <laughs> พอทันทีที่อสูรต่างมิติได้บุกเข้ามายังโลก พวกเขาก็สร้างคนเหนือคนขึ้นเพื่อมารับมือ แต่ว่ามันต้องแลกกับความเป็นมนุษย์ของพวกเขาด้วย และนี่คือเรื่องราวของ The Legend of Enveloped Demon กระบี่ปราบมารหน่วยพิฆาตอสูรบอกไว้ก่อนว่าเรื่องนี้ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยแหละครับ และก่อนจะไปฟังสปอยกัน ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคำเตือน คลิปสปอยนี้อาจมีวาจากวนทีนและดูดสมอง ซึ่งจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมือนในภาพยนตร์ ผู้ฟังท่านไหนอยากจะเอาสาระเต็มๆ ขอแนะนำให้ไปเปิดหนังดูจะดีกว่านะครับ ในครั้งหนึ่งนะโลกของเราได้เกิดมิติประหลาดเปิดขึ้นและมันพา บรรดาอสูรและศิลาลึกลับเข้ามายังโลกของมนุษย์ ศิลานี้มีพลังที่กล้าแกร่งเป็นอย่างมาก มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถที่จะจับต้องได้ พวกเขาเลยขนานนามให้กับศิลาเหล็กที่มาจากที่อื่นนี้ว่าศิลาเหล็กเงิน แถมมันยังเป็นวัตถุชิ้นเดียวที่สามารถต่อกรกับพวกอสูรจากต่างโลก หลายร้อยปีต่อมา มนุษย์กลุ่มหนึ่งได้ค้นพบวิธีที่จะใช้ศิลาเหล็กเงินในการต่อกรพวกอสูรเพื่อส่งมันกลับไปยังมิติของมัน พวกเขาเรียกตัวเองว่าหน่วยพิฆาตอสูร <laughs> และพวกเขาใกล้จะปิดบัญชีสงครามที่มีมาอย่างยาวนาน ณ ที่ป่ามืดเด็กสาวคนหนึ่งที่วิ่งหนีมาพร้อมกับพี่ของเธอ ได้ถูกอสูรร้ายเข้าโจมตี มันส่งผลให้พี่สาวของเธอนั้นถูกอสูรผีปอบเก้ง จับไปกินต่อหน้าต่อตา ผู้เป็นน้องสาวรีบวิ่งหนีการตามล่าจากเจ้าผีปอบเก้ง แต่ทว่ามันได้เหาะตามเธอมา และหวังจะปิดชีพเธอซะ ทันใดนั้นเอง กลุ่มหน่วยพิฆาตอสูรสามพี่น้อง ที่นำโดยถังชี ได้พุ่งเข้ามาใช้โล่อัดหน้าเจ้าปีศาจจนมันกระเด็นไปสักไกล หลัวชวน น้องชายคนรองก็พุ่งเข้ามาช่วยเหลือด้วยดาบยักษ์เหล็กศิลา และให้น้องคนสุดท้องซิ่วฟางคอยอารักขาจากระยะไกล ทั้งสามคนไล่ล่ามันจนสามารถที่จะตัดศีรษะมันได้ ก่อนจะรีบไปสมทบกับพี่น้องมือปราบอสูรคนอื่นๆ ส่วนแม่นางหนูน้อยที่รอดชีวิตออกมา ก็ได้วิ่งหนีหน้าตั้ง จนทะลุผ่านป่าไปยังหนองบึง ที่นี่เธอได้พบกับการต่อสู้ที่โคตรจะอลังการ ของกลุ่มหน่วยพิฆาตอสูรที่กำลังทำสงครามกับจอมอสูรร่างกำเนิด ที่ถ้าพวกเขาสามารถจัดการมันได้ โลกมนุษย์ก็จะสงบสุขลง แต่ด้วยสงครามที่ต่อสู้กันแบบดุเดือดเช่นนี้ทำให้แม่นางหนูน้อยโดนลูกหลง แถมท่านอาจารย์ของหน่วยพิฆาตก็ได้สละตัวเอง ใช้พลังของลูกแก้ววิญญาณ เพื่อดึงร่างที่แท้จริง ของจอมอสูรออกมาจากร่างปีศาจเพื่อเปิดโอกาสให้ลูกศิษย์คนอื่นๆ ใช้จังหวะนี้ปิดบัญชีมันให้ได้ แต่ทว่าพวกเขาก็ถูกมันจัดการไปหลายรายจนเหลือเพียงแค่ถังชีและสองพี่น้องของเขา และด้วยความเก่งกาจในมาดพระเอกถังชีก็สามารถที่จะใช้กระบี่คู่ของเขานั้น ได้กระโจนเข้าไปผ่าร่างของจอมอสูรจนตัวของมันนั้นสิ้นฤทธิ์ไปในที่สุดทว่า10 ปีผ่านไป ไม่มีใครจดจำความกล้าของหน่วยพิฆาตอสูรอีกแล้ว เมื่อไม่มีเหล่าปีศาจให้ออกล่า พวกเขาก็ไม่ต่างอะไรจากมนุษย์ปกติ ถังชีและสามพี่น้องได้ประกอบอาชีพเป็นคนหาปลา เพื่อนำไปขายในตลาดเล็กๆของเมืองเชฮุน ที่ซึ่งในตอนนี้มีเหตุการณ์ที่ไม่สู้ดีนัก เมื่อมีอดีตหน่วยพิฆาตอสูรคนหนึ่ง ได้บ้าคลั่งจากเหล็กศิลาเงิน เข่นฆ่าพวกชาวบ้าน จนทำให้เป็นที่ต้องการตัวของทางการ ถังชีและน้องทั้งสองคนของเขาจึงต้องปกปิดตัวตนของตัวเอง ทว่าในเช้าปกติของวันหนึ่ง ทั้งสามคนได้ไปพบกับพฤติกรรมประหลาดของชาวบ้านที่ได้ออกมาหาปลาเช่นกัน พวกเขาได้กลับกลายเป็นปีศาจปลาซอมบี้ เลยทำให้หลัวชวนต้องชักดาบมาปราบพวกมัน ทั้งสามคนนั้นแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาไม่เจอปีศาจมามากกว่า10 ปีแล้ว เห็นทีว่าจะต้องนำเอาเรื่องนี้ไปเตือนมือปราบอสูรคนอื่นๆ แต่ถังชีได้ห้ามน้องชายไว้ เพราะไม่อยากให้เรื่องราวมันวุ่นวายไปมากกว่านี้ พวกชาวบ้านก็เกลียดชังเรา ถ้ารู้ว่ามีปีศาจเข้ามาอีกจะทำให้เรื่องมันใหญ่ไปมากกว่าเดิม พวกเขาทั้งสามคนวางแผนที่จะสืบเรื่องนี้อย่างเงียบๆ แต่ทว่าเมื่อกลับมาถึงที่พัก พวกเขากลับเจอเพื่อนมือปราบอสูรที่อยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัส เขามาเพื่อเตือนว่าจอมอสูรนั้นได้ฟื้นคืนชีพกลับมาแล้ว หลัวชวนไม่เชื่อ เพราะท่านพี่ได้ผ่าร่างของมันไป มันจะกลับมาได้ยังไงหัวจะปวด แต่เมื่อสังเกตเห็นเพื่อนปราบมารมีอาการที่ไม่ค่อยสู้ดี ทั้งสามคนจึงรีบพาเขาไปหาคุณหมอลู่ณที่วัดเศร้าจัง แต่ว่าในระหว่างทางทั้งสามคนกลับไปพบเจอกับเด็กตะโป๊คนหนึ่ง ได้ไปขโมยซาลาเปาของเท่าแก่จนเกิดเรื่อง จนถังชีต้องเข้าไปห้าม ไม่ให้เท่าแก่นั้นทำร้ายเด็ก เพราะเดี๋ยวเขาจะด่าเอาว่ามึงเนี่ยมันไม่แมน ความวุ่นวายนั้นทำให้พวกชาวบ้านไปพบกับแขนเหล็กศิลาของพวกเขาเข้า เลยทำให้เลยเถิดเกิดการลงมือ จนหลัวซานได้เผลอไปใช้ท่าล็อกบัตทอมกับชาวบ้านคนหนึ่งถังชีเลยต้องจำใจ ใช้ไม้สะกดพลังของเขาไว้ จึงทำให้น้องรองนั้นสลบไป และไม่นานเมื่อเขาฟื้นขึ้นมา ก็พบว่าตอนนี้พวกเขาได้อยู่ณที่วัดเศร้าจางเรียบร้อย แถมอาการของเพื่อนมือปราบมารก็ดันมาตายคาที่ ถือว่าการมาคราวนี้ไม่ได้เรื่องราวอะไรเลย ส่วนถังชีเองก็ได้ไปขออภัยน้องรองที่ต้องลงไม้ลงมือกับเขา พร้อมๆกับแม่สาวคุณหมอลู่ที่มีหน้าตาสุดงามทำให้เขานึกขึ้นมาได้ว่าเคยพบนางที่ไหนมาก่อน แต่ก็นึกไม่ออกไม่เหมือนกับเจ้าสีฟาง น้องคนสุดท้องก็ได้อยู่กับคุณหมอแฟนสาวของเขาอย่างแม่นางเชียง แบบไม่เกรงใจสายตาของท่านพี่รองเลย <coughs> เขาให้มาหาหมอไม่ใช่มาหาเมียนะน้องนะเฮ้ยท่านพี่แล้วก็เซลข้าถ้าพี่ไม่มารับรองว่าข้าได้ทั้งเมียได้ทั้งหมอ <laughs> ทั้งสองคนได้ถูกพี่ชายเรียกให้มาหา เพื่อปรึกษาว่าพวกเขาจะไปสืบเรื่องราวของซอมบี้ปลา แต่ในระหว่างที่ออกปฏิบัติการนี้หน่วยพิฆาตอสูรได้ไปเจอเข้ากับพวกตำรวจกองปราบของเมืองเซฮุนมาเพื่อจับพวกเขาไปพบกับท่านเจ้าเมืองแอร์ไทม์กูอย่างเท่แต่เชอะ นี่กูเหยียบของไม่พึงประสงค์เหรอ คลี ขอเช็ดหน่อย ถ้าไม่ติดว่าเป็นหัวหน้ามึงได้ตายห่าอยู่ตรงนี้กูรับรองเพราะไม่อยากจะมีปัญหาทั้งชีจึงยอมทำตามคำสั่งของท่านเจ้าเมืองแต่โดยดีแต่ทว่าเมื่อมาถึงท่านเจ้าเมืองกลับไล่พวกเขาให้ออกไปจากเมืองซะเพราะหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวนี่ยังไม่รวมว่าพวกเจ้าอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่สังหารชาวบ้านตามประกาศจับในเมืองก็ได้ทั้งชีพยายามอธิบายว่าพวกเขาประกอบอาชีพหาปลาอย่างสงบและสุจริตมาช้านานและสาเหตุที่ต้องออกมาปฏิบัติการก็เพราะว่าตอนนี้พวกเขาพบกับอสูรถ้าเกิดว่าท่านไม่เชื่อก็ให้คนเนี่ยไปตรวจดูที่ริมแม่น้ำที่นั่นจะมีศพของอสูรซอมบี้ปลาอยู่ไม่ว่าถังชีจะอธิบายยังไงท่านเจ้าเมืองก็ไม่เชื่อแต่ก็ยอมทำตามพวกเขาแต่โดยดีถ้าหากพวกเขาทั้งสามยอมถูกจับกุมซะก่อนที่พวกเขาจะสืบเรื่องราวว่าเป็นความจริงหรือไม่ถ้าเห็นว่ามีอสูรจริงพวกเจ้าก็จะเป็นอิสระถังชีเลยทำตามแต่โดยดีแต่ทว่าในระหว่างที่พวกเขาถูกขังอยู่ในคุกนั้นก็ได้มีอสูรหนอนยั่วเยี้ยพุ่งเข้ามาโจมตีพวกเขาโชคดีที่ในตอนนั้นหมอลู่ได้โผล่เข้ามาช่วยพวกเขาไว้ก่อนแถมยังมอบเบาะแสว่าโรงกลั่นเหล้าของท่านเจ้าเมืองเป็นที่มาของอสูรซอมบี้ปลาไม่รอช้าทั้ง4คนรีบออกไปสอบสวนโดยไร้ซึ่งอาวุธที่ทำมาจากเหล็กเงินศิลาจะมีเพียงแต่แขนซ้ายที่ถูกประกอบจากเหล็กศิลาเท่านั้นที่จะช่วยพวกเขาได้ทางด้านโรงกลั่นเหล้าเองก็เตรียมพร้อมรับมือกับหน่วยล่าอสูรอยู่แล้วเท่าแก่ได้เปลี่ยนร่างคนงานด้วยน้ำหมักเหล้าสูตรพิเศษหยดลงใส่ปากของพวกคนงานในขณะที่พวกเขากำลังนอนหลับจนไม่ทันไรพวกอสูรซอมบี้ก็ถือกำเนิดขึ้นพวกมันกระโจนเข้าจู่โจมหน่วยพิฆาตอสูรทั้ง3โดยไม่ทันระวังตัวจนทำให้3พี่น้องต้องแยกจากกันถังชีถูกจู่โจมจากปีศาจผีปอบเก้งจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็เลยทำให้คุณหมอลู่ตัดสินใจที่จะเปิดเผยร่างที่แท้จริงของตัวเองซึ่งจริงๆแล้วเธอเป็นปีศาจจิ้งจอกที่ใช้ท่าตวัดหางเป็นไฟเข้าอัดอีผีปอบจนมันกระเด็นกระดอนไปด้านนอกเปิดโอกาสให้หลัวชวนและสุยฟางเข้าจู่โจมมันจนสามารถบั่นคอมันได้ด้วยไม้ไผ่ด้านทางฉีเองก็เริ่มสงสัยในตัวของคุณหมอลู่เขารีบเข้าไปถามเธอว่าทำไมเจ้าถึงเป็นปีศาจแม่นางไม่รู้จะตอบเช่นไรก็เลยด่าเขาไปว่าเป็นปีศาจแล้วหนักหัวพ่อมึงหรือยังไงเล่าพอเจอสาวด่าอย่างนั้นพระเอกของเราก็จ่อยไปเลยเหตุการณ์วุ่นวายนี้ทำให้ตำรวจมือปราบได้มาพบเข้าและเห็นหัวปีศาจเป็นเรื่องจริงเขานำเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับท่านเจ้าเมืองจนเขานั้นขอโทษขอโพยพวกมือปราบอสูรพร้อมกับยังมอบเงินส่วนหนึ่งให้แต่ว่าถ้าเกิดพวกเจ้ารับเงินไว้จะต้องออกจากเมืองทันทีเพราะพวกชาวบ้านได้มาร้องเรียนให้ไล่พวกเจ้าออกจากที่นี่ซะพวกเขาเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขถังชีที่อยู่ในอารมณ์บอดจอยขั้นสุดเพราะถูกคุณหมอด่ามาก็เริ่มเข้าไปบีบคอท่านเจ้าเมืองและกล่าวว่าที่พวกเจ้ามีปากมีเสียงพูดคุยขี้โม้โอ้อวดได้เช่นนี้โดยไม่โดนเหล่าปีศาจจับแยกชิ้นไม่ใช่เพราะพวกข้าและเหล่าพี่น้องที่ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องพวกเจ้าหรอกหรือยายพวกเจ้าต้องจงเกลียดจงชังพวกข้านักถังชี ไม่ยอมรับเงินเพื่อจะอยู่ในที่หมู่บ้านแห่งนี้ต่อโดยในคืนเดียวกันนี่เองถังชีนั้นได้คิดว่ามีอะไรแปลกๆกับท่านเจ้าเมืองคนนี้เขาน่าจะถูกครอบงำจากพวกอสูรหรือไม่ก็มีอะไรร้ายแรงมากกว่านั้นกลับกลายเป็นว่าพระเอกของเราคิดถูกเมื่อท่านเจ้าเมืองกลับมายังห้องลับเพื่อพูดคุยกับชายแปลกหน้าก็พบว่าชายคนนั้นเนี่ยคืออาจารย์ของหน่วยพิฆาตอสูรนั่นเองและเขาได้วางยาพิษกับท่านเจ้าเมืองให้ทำตามคำสั่งในการล่ามือพิฆาตอสูรคนอื่นๆโดยถ้าเขาปฏิเสธท่านเจ้าเมืองจะถูกพิษนี้กลืนกินร่างจนเน่าแถมณที่ใต้วังของเขาท่านเจ้าเมืองยังได้เลี้ยงตัวอ่อนของจอมมารที่อยู่ในร่างกำลังเติบโตมันให้สัญญากับท่านเจ้าเมืองว่าถ้าเกิดปล่อยร่างมันเป็นอิสระแล้วก็มันจะยอมรักษาโรคร้ายแรงที่เขานั้นถูกวางยาท่านเจ้าเมืองเชื่อคำของปีศาจและยอมปล่อยร่างของมันเป็นอิสระในขณะที่เช้าวันต่อมาถังชีได้ออกไปสืบหาความจริงของท่านเจ้าเมืองจนเผลอไปพบกับลูกแก้วตึงวิญญาณของท่านอาจารย์เข้าด้านน้องสาวอย่างซิฟางก็ได้ไปใช้เวลาอยู่กับคนรักอย่างแม่นางเชียงเพื่อบอกกับเธอว่าเขาจะยังไม่ออกจากเมืองเร็วๆนี้แต่ที่ไหนได้แม่นางเชียงนั้นกลับพยายามที่จะอ่อยเขาทุกวิถีทางจนสิวฟางนั้นเกิดความสับสนเพราะตัวเองไม่เคยแตะผู้หญิงมาก่อนทันใดนั่นเองแม่นางเชียงก็ตะโกนออกมาอย่างดังเพื่อเรียกคุณพ่อของเธอให้เข้ามาและกล่าวว่าสิวฟางนั้นกำลังข่มขืนเธอเหตุการณ์นี้ทำให้พวกชาวบ้านลุมประนานสิวฟางและกล่าวว่าร้ายถึงพวกหน่วยพิฆาตอสูรว่าเป็นพวกชั่วเลวทรามสามัญสิวฟางที่มีอาการงุนงงจึงพยายามถามกับแม่นางเชียงว่าเจ้าทำอะไรกันแน่เจ้าก็รู้ว่าข้าไม่เคยแตะต้องเจ้าเลยทำไมถึงต้องโกหกด้วยแต่แม่นางเชียงดันยิ้มออกมาด้วยท่าทีที่มีเลศในพร้อมกับกล่าวว่าพวกเจ้าไม่ควรมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำคิดเลยว่าพวกเลวทรามอย่างเจ้าจะทำให้ข้าหลงรักได้แม่นางเชียงได้ใช้มีดสั้นแทงเข้าไปที่หัวใจของซิวฟางจนตัวของเขานั้นได้สิ้นใจด้วยความชอกช้ำว่าเพราะอะไรกันคนรักถึงทำกับเขาได้เพียงนี้ร่างของซิวฟางโดนจับแขวนคอไว้ที่หน้าประตูของหมู่บ้านในขณะที่พี่รองอย่างหลัวซวนมาพบเข้าก็พยายามจะช่วยเหลือน้องชายโดยไม่รู้ว่าที่นี่เป็นกับดักที่พวกทหารประจำเมืองได้วางกำลังพลธนูหลายร้อยลูกกระหน่ำยิงไปที่ร่างของเขาซึ่งแม้แต่โล่เหล็กเงินกล้าก็ไม่สามารถที่จะปกป้องตัวของเขาได้และในขณะที่หลัวซวนกำลังจะสิ้นใจเขาก็พบกับท่านเจ้าเมืองที่มาพูดจาเยาะเย้ยใส่ว่าข้าบอกให้เจ้าออกจากเมืองไปดีๆแล้วดันไม่ฟังเองจุดจบของพวกเจ้าจึงต้องถูกฝังอยู่ที่นี่พร้อมๆกับการปรากฏตัวของร่างจอมมารที่พุ่งเข้ามาแก้แค้นหลัวซวนอย่างสะใจและในช่วงค่ำของวันเดียวกันนี่เองถังชีได้เข้ามาพบร่างของน้องชายทั้งสองเขาเสียใจเป็นอย่างมากที่ปล่อยให้เรื่องร้ายนี้เกิดขึ้นทว่าหลัวซวนนั้นยังหายใจอยู่เขาจึงพาน้องชายไปให้คุณหมอลู่รักษาแต่ทว่าอาการของเขาหนักเกินไปถังชีเลยจำใจที่ต้องออกจากเมืองเพื่อไปยังบ้านของหน่วยพิฆาตอสูรสถานที่ที่ซึ่งเด็กกำพร้า ถูกสร้างให้เป็นมือปราบมารด้วยการสละแขนหนึ่งข้างและใส่แขนเทียมที่ทำมาจากเหล็กศิลาเงินก็เพื่อจัดการกับปีศาจณที่นี่เองถังชีได้พูดคุยกับอาจารย์ของเขาถึงเรื่องราวที่สูญเสียน้องสามและน้องรองที่กำลังจะตายพร้อมกับลูกแก้วตรึงวิญญาณของท่านอาจารย์ว่ามันไปอยู่ในห้องของท่านเจ้าเมืองได้ยังไงอาจารย์ของเขาจึงบอกความจริงว่าลูกแก้วอยู่ที่นั่นเพื่อสะกดพลังของจอมมารพร้อมกับความจริงที่น่าเศร้าว่าพวกมันไม่อาจถูกกำจัดไปจากโลกของเราได้และข้าเองนี่แหละที่เป็นตัวการวางแผนจัดการน้องๆของเจ้าพอพูดจบท่านอาจารย์ก็เข้าไปจู่โจมถังชีจนตัวของเขานั้นลอยละลิ้วท่านอาจารย์ยังพูดเสริมอีกว่ามีวิธีเดียวที่จะขับไล่อสูรออกจากโลกของเราได้นั่นก็คือการทำลายเหล็กศิลาเงินที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์ซึ่งก็คือหน่วยพิฆาตอสูรอย่างพวกเราเมื่อปราบปีศาจได้จิตวิญญาณของพวกมันจะถูกขังอยู่ในเหล็กศิลาเงินหากจะกำจัดพวกมันพวกเราก็ต้องตายด้วยซึ่งที่อาจารย์ของเขาพูดนั้นเป็นเรื่องจริงเพราะพวกอสูรนั้นมันกลับมาเสมอจะเร็วหรือช้าพวกมันจะไม่หมดไปถ้าไม่ทำลายเหล็กศิลาเงินด้วยความแค้นของถังชีที่รู้สึกเหมือนว่าตัวเองถูกหลอกใช้เขาพุ่งเข้าไปจู่โจมอาจารย์ของตัวเองโดยไม่ยั้งมือในขณะที่ท่านอาจารย์นั้นยอมให้ลูกศิษย์มือดีสังหารตัวเองโดยที่ไม่ต่อต้านใดๆเขากล่าวกับถังชีว่าเจ้าเป็นมือดีของข้ามาตลอดภาระนี้มันจะตกไปอยู่ที่เจ้าตามหาพี่น้องคนอื่นๆและสังหารพวกเขาเสียเพื่อที่โลกมนุษย์จะได้กลับมาสงบสุขอย่างแท้จริงเพราะเหล่าปีศาจและเหล็กศิลาเงินมันไม่ใช่ของบนโลกของเราข้าฝากเรื่องนี้ให้เจ้าด้วยพูดจบท่านอาจารย์ก็สิ้นใจด้านหัวซวนเองก็ได้สติขึ้นมาและรู้สาเหตุที่เขายังไม่ตายว่าจอมปีศาจนั้นพยายามที่จะยึดร่างของเขาให้เป็นจอมมารร่างใหม่เพื่อใช้ทำลายโลกใบนี้ถังชีพยายามเข้าไปหาน้องชายแต่ก็ถูกพลังของจอมมารใช้ระยางที่เป็นหนวดพุ่งเข้าไปแทงที่หัวใจจนตัวของเขานั้นตายคาที่และเมื่อไร้ผู้ต่อต้านไอ้เจ้าจอมมารก็เข้าควบคุมร่างของหัวชวนแบบสมบูรณ์โดยเป้าหมายต่อไปคือการทำลายเมืองเชฮุนให้พินาศย่อยยับนั่นเองตัวของมันได้ขยายร่างจนตัวโตเท่าภูเขาและใช้สัญญานามว่าไททันไฟบรรลัยกันเข้าจู่โจมเมืองเซฮุนจนมีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากส่วนตัวของท่านเจ้าเมืองรีบออกมาด่าว่านี่เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าข้าปล่อยเจ้าไปแล้วเจ้าจะช่วยข้าให้หายจากโรคแต่จอมมารได้หัวเราะและกล่าวว่านี่เจ้าโง่หรืออย่างไรที่เชื่อคำพูดของปีศาจพอพูดจบเขาก็มอบยาที่เป็นความนิรันดร์ให้กับท่านเจ้าเมืองด้วยหมัดขนาดยักษ์ซัดเข้าไปเต็มๆทางด้านแม่นางเชียงที่ได้พยายามหนีเอาตัวรอดไปกับเจ้าตำรวจประจำเมืองซึ่งความจริงแล้วพวกเขาเป็นผัวเมียกันตั้งแต่เดิมเจ้าตำรวจคนนี้ได้วางแผนให้เธอไปหลอกสิวฟางเพื่อให้พวกชาวบ้านนั้นรุมประชาทัณฑ์ด้วยที่อาศัยความเกลียดชังที่นางมีต่อพวกหน่วยพิฆาตอสูรที่มีที่มาจากในสมัยก่อนในขณะที่เธอกำลังเป็นเด็กนั้นมีมือพิฆาตอสูรคนหนึ่งเกิดบ้าคลั่งมาสังหารครอบครัวของนางตั้งแต่นั้นมานางจึงสาบานที่จะแก้แค้นกับมือพิฆาตอสูรทุกคน โดยที่ไม่รู้ว่าความจริงแล้วไอ้เจ้าคนที่ลงมือสังหารพ่อแม่ของนางก็คือไอ้เจ้าตำรวจคนนี้ในขณะที่กำลังช่วยกันเก็บของเพื่อหนีออกจากที่นี่แม่นางเชียงก็ไปพบกับหน้ากากของฆาตกรซึ่งเธอจำได้มันเป็นอย่างดีแต่ทันทีที่เธอไหวตัวเธอก็ถูกเจ้าตำรวจใช้มีดแทงจากด้านหลังและกล่าวกับเธอว่ากว่าเธอจะรู้ตัวข้าก็ตักตวงทุกอย่างมาจากเจ้าจนเกือบจะเบื่อไปแล้วนะเนี่ยจะเสียดายก็แต่ความสาวนี่แหละที่ข้าคิดว่ามันยังพอใช้ได้อีกหลายปีแต่แม่นางเชียงที่แกล้งตายได้ใช้ปิ่นปักผมปักเข้าไปที่คอของไอ้เจ้าตำรวจสุดแสบคนนั้นจนมันเสียเลือดตายคาที่ด้วยเช่นกันก่อนจะสิ้นใจแม่นางเชียงเสียใจเป็นอย่างมากที่เธอได้ทำเรื่องเลวร้ายกับสิวฟางแต่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วคงมีเพียงแต่ความตายที่จะชดใช้ต่อจากนี้ตัดกลับมาหาไอ้เจ้าจอมมารที่อยู่ในร่างของจอมอสูรไททันเพลิงก็กำลังถล่มหมู่บ้านอย่างเมามันเพราะไม่มีมนุษย์คนไหนจะมีความสามารถมาปราบปรามมันได้พวกชาวบ้านที่แอบซ่อนความลับอยู่อย่างเงียบๆนั้นได้เปิดเผยตัวตนของตัวเองว่าจริงๆแล้วพวกเขาคือมือปราบพิฆาตอสูรที่เหลือรอดมาจากยุคสมัยจอมมารปีศาจในคราวนี้เห็นทีพวกข้าจะต้องออกจัดการอีกครั้งหนึ่งพวกเขาหันไปสั่งเสียลูกเมียเพื่อบอกว่าพวกเขามีความสุขกับชีวิตในแบบคนธรรมดาถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเป็นต่อไปทันใดนั้นพวกหน่วยพิฆาตอสูรก็พุ่งเข้าไปจู่โจมเจ้าไททันเพลิงด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามีทางด้านของถังชีเองก็ฟื้นคืนขึ้นมาด้วยความงุนงงเพราะจากการโจมตีไปที่หัวใจครั้งนั้นเขาน่าจะตายไปแล้วแต่ว่าก็ไม่มีเวลาให้ขบคิดถังชีได้ควบม้าเพื่อไปจัดการกับจอมมารที่อยู่ในร่างของไททันเพลิงและช่วยเหลือน้องชายให้หลุดออกมาจากการควบคุมโดยที่ร่างของหัวชวนไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ต้นคอนั่นเองเอาละได้เวลา Attack on Titan แต่ในขณะนั้นถังชีได้ถูกมือของเจ้าไททันเพลิงตบไปที่ร่างของเขาจนร่วงในระหว่างที่ถังชีกำลังสลึมสลือด้วยความรุนแรงของการโจมตีนั้นเขาก็ได้ยินเสียงของคุณหมอลู่ก่อนที่ความทรงจำทั้งหมดจะกลับมากลับกลายเป็นว่าแม่นางได้ใช้พลังปีศาจของตัวเองแปรผันเข้ากับเหล็กศิลาเงินเพื่อมอบชีวิตกลับคืนให้กับเขานางพูดออกมาว่าครั้งก่อนท่านช่วยชีวิตข้าครั้งนี้ข้าจะขอตอบแทนซึ่งถังชีก็รู้ทันทีว่าคุณหมอลู่นั้นก็คือเด็กที่เขาเคยช่วยเหลือไว้ในตอนแรกแต่ตอนนั้นเธอน่าจะตายไปแล้วถ้าไม่ใช่เพราะว่าเลือดของจอมมารที่ไหลมาจากลำธารได้ซึมซับเข้าไปในร่างกายของเธอจนเธอนั้นได้กำเนิดใหม่เป็นจอมปีศาจจิ้งจอกเมื่อเขารู้เรื่องราวทั้งหมดถังชีได้ใช้พลังความโกรธพุ่งเข้าไปจู่โจมเจ้าจอมมารด้วยเคล็ดวิชาตัดเส้นเอ็นจึงทำให้ร่างไททันของมันร่วงลงสู่พื้นก่อนที่เขาจะใช้วิชากระบี่คู่กระหน่ำฟันจนร่างไฟถึงกับผุพังถังชีได้ใช้ดาบที่ได้ฝังลูกแก้วตรึงวิญญาณไว้แทงเข้าไปที่กลางหลังของมันเพื่อผนึกพลังไม่ให้มันสามารถขยับได้พร้อมกับพยายามที่จะช่วยน้องชายเป็นอิสระจากร่างของจอมมารแต่ทว่าหัวชวนดันบอกให้พี่ชายสังหารเขาเสียเพราะตอนนี้ร่างของเขาได้รวมเป็นหนึ่งกับจอมมารแล้วหากท่านอยากกำจัดมันท่านต้องสังหารข้าด้วยถังชีลังเลอยู่นานแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจ ที่จะปลิดชีพศิษย์น้องที่เขามองว่าเป็นน้องชายมาตลอดและเมื่อหัวส่วนสิ้นใจร่างของจอมมารก็สลายเป็นฝุ่นไปด้วยส่วนพวกชาวบ้านได้สรรเสริญความเป็นวีรบุรุษของถังชีด้วยความดีใจที่พวกเขาได้ถูกช่วยเหลือไว้อีกครั้งแต่ทว่าถังชีนั้นกลับมองกลับมาด้วยสายตาที่เศร้าสร้อยไม่มีใครรู้ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นกับตัวของถังชีอีกเลยและนี่คือเรื่องราวของ Legend Enveloped Demon กระบี่ปราบมารหน่วยพิฆาตอสูรก็จบไว้เพียงเท่านี้ท่านผู้ฟังสปอยคิดเห็นกันยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบนะยังไงซะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์จับไข่และตีกระดิ่งดิ้งดองกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.